บทที่หก เอวะเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสิยัง วิหะรันติ อิปิอิสิปตะเน มิคาทะเยตะระโขภควา ปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตา ปะภาชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุกามะสุขลิกานุโยโค หิโนคัมโมปาถุชะนิโก อะนะริโยอะทัตถะสัตหิโต โยจายังอัตตะกิละมะนุ โยโคทุกโข อะนะริโยอะนัตตะสัตหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมะชิมา ปฏิปทาตถาทะคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญายะสัพโพธายะ นิพพานายะสังวัตตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุนากรณีอาญาณกรณีอุปสามายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตเตติ อะยัมเมวะอริโย อะทิงคะโก มัคโคเยสทีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมากัปปะ กัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ชานะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปะ ปะนะเนปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาปิติ ทุกขาชาลปิทุกขามะระณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโม นะสุ ปายาสปิทุกขา อปิเยหิสัมมา สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนะละภติตัมปิทุกขัง สักขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายะตะนะหา ตัณหา โปโนภาวิกา นัตถิราคะสะหะคะตา ตะระตะตวาตะลา กินพินันทีนี เยยะทีทัง กามะตัณหา ภวะตัณหา ภิภาวะตัณหา อิทังโขปะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะ อะเสยะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปะนิสันโค มุตติอานะละโย อิทังโขปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธาคามินีปาฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อิริโย อะทังคิโกมัคโขเสยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชา อุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิตังทุกขังอริยสัจจัง ปริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิ วิชชา อุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริยตันติ เม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชา อุทปฏิอโลโก อุทปฏิอิทังทุกสะขะ สมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชา อุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกสมุทโย อริยสัจจังปันปัญหาตะพันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชา อุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปาหิหัมติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชา อุทปฏิอโลโก อุทปฏิ อุทปทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจเจนติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสุธัมเมสุ จังขุอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปทิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัมพันติเมภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปทิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกะตังเมติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิอิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทา อริยสัจ จันติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชา อุทปทิอโลโกอุทปทิตังโขปทิทังทุกขนิทะ คามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตะพันติเมภิกขเว บุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิตังโขปทิทังทุกขนิทคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุพเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุ จังขุอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชาอุทปทิอโลโกอุทปทิยาวจีวะจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันตปิลังวันตัง ทักข สาการัง ยาธาภูตังยะนะสัสสนังนะสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวะหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสามะละเกสะมัมมะเกสะมะ สัสสะมะนะธัมมามะนะยาปะชายะสะเทวะนุ มานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมโพโธพุทโธปัจจายังสิง ยาโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุ จตุสุอิริยสัจเจสุเอวังติปริวันตัง ทัสสะทัสวาทสาการังยาธาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะทาหังภิกขเว สะเทวะเกโลเกสะมาระเกสัมพัมมะเก สะ สัสสะมะพามะ นะนิยาปะชายะสะเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง สัมมาสัมพุทโธปัจจายาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุปา ทะปะทิอุปากปาเมวิมุตติอะยัมมติมาชาตินัตถิธานิบุพพวิโตวิทะมะโรจะอภิขวา อะตะมานานาปัจจวยิคายะ ภิกขุภควันโตอสิตัง อภินันทุงพิสมิงจะปะนะ เวยากะระนัสมิง ภัยยะมานีอัสยมันโตโกธัญญะสวิระชังตีวีติตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปธิยาจิกิสมุทะ ธัมมะธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมะจักเกภุพาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราสสิสังอิสิปตะเนมิขะทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมาเนวนาภามาเนวทาเทวนาวามาเรนะ วาธัมมาหนุนาวาเกนะจิโลกัสสมิงมันติ ภุมมานังเทวนังสัทธสุตวา จาตุมะหาราชิกาเทวสัทธมนุสสาเวสุง วาตุมาหาริธิกานังเทเวนังสัทธาสุตวาตวาติสาเทวสัทธามนุสสาเวสุงตวสิสานังเทวนังสัทธาสุตวา ยามะเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามะนังเทวนังสัทธังสุตวาสุ ตุสิตาเทวสัทธมนุสสาเวสุงสุตีภาตาเทวนังสัทธาสุตวา นิมารันติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานะระตินังเทวนังสัตตสุตวา ปรินิมิตวะสัตวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรินิมิตวาส วันตีนังเทวาสัทธาสุตวา ธัมมากายิกาเทวสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิขะทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมะเนนะวาธัมมาเนนะวะเทวนา วามะเรนะ วะ พมมานุ นาวา เกจินะจิ วะกัสมิงติอิติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุต ติเตนะยาวะ พมะโลกา สัทโธอัพภุคัจคัจฉิอะยะจะ ทัสสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสังกัม ปะกัมปิสัมปะ สัมปะเวทิอัปปะมะโน จะ โอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละสิโหสิอติกัมเมวะเทวนัง เทวนุภาวังอะคะโถภะคะวาอุทังนัง อุทาสิเนสิอาสิ อัญญ สิวะโต โพกันทโย อัญญาสิตวะโกโกทัญโยติอิติหะหิหังอะยันสมะโตโกทัญญะสัตอัญญะโกทัญโย เตวะนามังอโหสีตี